ผู้ชมครับ วันนี้ อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี หน้านะครับ เจออะไรเอ่ย นี่ เพชร เจอเพชรเฉยเลยนะครับผู้ชม ผมขุดนะครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ จนพบเพชรนะครับ ได้กี่ก้อน เก้าก้อน เดี๋ยวตรงนู้นมีอีกไหม น่าจะ โอ้มี เออผมลืมนะครับ ผมขุดไปแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่นะ ผมอะ ผมอะขุด ขุดเดินเล่นเพื่อจะเอาหินนะครับ เจอเพชรด้วยแล้วก็ หลายอย่างนะครับ อันนี้ก็ต้องมาขุดนะ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ มีเลสตูนด้วย โอ้ ผมไม่ได้วางนะครับผู้ชม นี่ นี่ถ้าผู้ชมมองได้ขุดนี่ของผม นี่เห็นไหม ก็คลิปนี้ลาก่อน บาย